สวัสดีครับ ต้อนรับผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่จักรวาลธรรมะครับ คุณเคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับ เมื่อมีคนมาทำร้ายเรา ทำร้ายจิตใจเราอย่างแสนสาหัส ทรยศเราหรือโกงเรา ความแค้นมันก็ฝังแน่นอยู่ในอก และเมื่อมีคนหวังดี ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือครูบาอาจารย์ มาบอกเราว่า ปล่อยวางเถอะ ให้อภัยเขาไปสิ อโหสิกรรมให้เขาเถอะ แทนที่เราจะรู้สึกเย็นลง เรากลับรู้สึกโกรธยิ่งกว่าเดิม พูดง่ายนี่ ไม่เจอกับตัวไม่รู้หรอก ทำไมเราต้องเป็นฝ่ายยอมด้วย ทำไมคนเลวๆแบบนั้นถึงต้องได้อยู่อย่างมีความสุข ในขณะที่เรายังเจ็บอยู่ตรงนี้ ความรู้สึกนี้คือความยุติธรรมตามธรรมชาติของมนุษย์ครับ และมันไม่ผิดที่คุณจะรู้สึกแบบนั้น ช่องจักรวาลธรรมะในวันนี้ ไม่ได้จะมาบังคับให้คุณต้องให้อภัยใคร แต่เราจะมาชวนมองมุมใหม่ครับ เราจะมาตั้งคำถามกันว่า ตลอดเวลาที่เราไม่ให้อภัยเขา ตลอดเวลาที่เรากำความแค้นก้อนนี้ไว้แน่น ใครคือคนที่เจ็บปวดที่สุดครับ เขา คนที่ทำร้ายเรา เขารู้ตัวด้วยซ้ำหรือเปล่า ว่าเรากำลังแค้นเขา เขาอาจจะลืมเรื่องของเราไปแล้ว เขากำลังหัวเราะ เขากำลังใช้ชีวิตของเขาอย่างมีความสุข แต่เราล่ะ เรานอนไม่หลับ เรากินข้าวไม่อร่อย ทุกครั้งที่นึกถึงหน้าเขา หัวใจเราก็บีบ ความดันเราก็ขึ้น เราต้องเจ็บซ้ำๆกับเรื่องที่มันจบไปนานแล้ว ครูบาอาจารย์ท่านเปรียบเทียบไว้อย่างคมคายมากครับ ท่านว่า การกำความแค้นไว้ มันก็เหมือนการกำถ่านไฟร้อนๆ หวังจะขว้างใส่หน้าคนอื่น คนอื่นจะโดนหรือไม่ เราไม่รู้ แต่มือของเรานี่แหละ ที่พอง ที่ไหม้อยู่ตลอดเวลา หรือบางท่านก็เปรียบว่า มันเหมือนการดื่มยาพิษ แล้วหวังให้อีกคน ตาย เห็นภาพไหมครับ
ความแค้นมันคือยาพิษที่เราชงขึ้นมาเอง ดื่มเอง แล้วก็ทรมานเอง ดังนั้นการอโหสิกรรมที่เราจะคุยกันในวันนี้ จึงไม่ใช่การทำเพื่อเขาครับ เขาจะเป็นอย่างไร เขาจะได้รับกรรมหรือไม่ นั่นเรื่องของเขา นั่นเรื่องของกฎแห่งกรรม แต่การอโหสิกรรมคือการหยุดดื่มยาพิษครับ มันคือการแบมือ ทิ้งถ่านไฟก้อนนั้น ไม่ใช่เพื่อเขา แต่เพื่อมือของเราจะได้เลิกพอง มันคือการปลดล็อกตัวเราเองออกจากพันธนาการที่เราสร้างขึ้น มันคือการรักตัวเองที่ทรงพลังที่สุด มันคือการประกาศอิสรภาพว่า ฉันจะไม่ยอมให้การกระทำเลวๆของเธอ มากำหนดความสุขของฉันได้อีกต่อไป นี่คือแก่นที่เราจะมาขยายความกัน ในตอนต่อไปเราจะมาเจาะลึกกันครับว่า โซ่ตรวนที่มองไม่เห็นนั้น หน้าตามันเป็นอย่างไร และทำไมการไม่ให้อภัย ถึงเป็นการขังตัวเราเอง ยิ่งกว่าขังเขาครับ จากตอนที่แล้ว เราได้นิยามกันใหม่แล้วนะครับว่า การอโหสิกรรม คือการหยุดดื่มยาพิษ คือการวางฐานไฟ เพื่อตัวเราเองจะได้เลิกเจ็บ ในวันนี้ จักรวาลธรรมะจะพาทุกท่านมาดูภาพที่ชัดเจนยิ่งขึ้นครับ นั่นคือ โซ่ตรวนที่มองไม่เห็น คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า คนที่เราเกลียดที่สุด กลับเป็นคนที่เราใช้เวลาอยู่ด้วยมากที่สุด เราไม่ได้อยู่กับเขาจริงๆหรอกครับ แต่เขาอยู่ในหัวของเรา ตอนเรากินข้าว เขาก็มานั่งกินด้วย ในความคิดนะฮะ ตอนเราอาบน้ำเขาก็มาอาบด้วย ตอนเรากำลังจะนอน เขาก็มานอนข้างๆ คอยกระซิบ คอยฉายหนังเรื่องเดิมซ้ำๆ เราหนีเขาไปไหนไม่พ้นเลย ตราบใดที่เรายังไม่ให้อภัย นี่แหละครับ คือโซ่ตรวนที่มองไม่เห็น มันคือโซ่ที่เราเป็นคนล่ามตัวเราเองไว้กับเขา เราคิดว่าการที่เราโกรธ การที่เราแค้น มันคือการลงโทษเขา เราคิดว่าการที่เราจดจำคือการที่เราเหนือกว่า แต่ในจักรวาลแห่งธรรมะ มันกลับตรงกันข้ามครับ เขาผู้กระทำเขาทำเราแค่ครั้งเดียวในอดีต แต่เราผู้ถูกกระทำกลับอนุญาตให้เขาทำร้ายเราซ้ำๆทุกวันในปัจจุบัน ผ่านความคิดของเราเอง เขาอาจจะเดินลอยหน้าลอยตา ลืมเรื่องนี้ไปแล้ว แต่เรากลายเป็นนักโทษ นักโทษที่ถูกขังอยู่ในคุก แห่งความทรงจำคุกที่มีเขาเป็นผู้คุมที่อยู่ในหัวของเรา มันยุติธรรมแล้วหรือครับ ที่เขาเป็นอิสระ แต่เราต้องติดคุก เพียงเพราะเรากำความแค้นนั้นไว้
ดังนั้นการอโหสิกรรมจึงไม่ใช่การยอมแพ้ครับ แต่มันคือการปฏิวัติ มันคือการแหกคุก มันคือการตัดโซ่ตรวนที่ล่ามเราไว้กับเขา อโหสิกรรมไม่ได้แปลว่าปล่อยเขาไป แต่แปลว่าปล่อยเราไปครับ ปล่อยเราให้เป็นอิสระจากเขา เมื่อเราอโหสิ เรากำลังไล่เขาออกไปจากหัวของเราครับ เรากำลังทวงพื้นที่ในหัวใจของเรากลับคืนมา เรากำลังบอกว่าเธอไม่มีสิทธิ์มาอยู่ในชีวิตของฉันอีกต่อไป แม้แต่ในความคิด แล้วเขาล่ะ เขาจะได้รับกรรมไหม นั่นไม่ใช่หน้าที่ของเราครับ กฎแห่งกรรม ยุติธรรมเสมอ หน้าที่พิพากษาเป็นของกรรม หน้าที่ของเราคือการปลดปล่อยตัวเองให้พ้นจากความทุกข์นี้ เมื่อเราเข้าใจตรงกันแล้วว่าเราต้องตัดโซ่เส้นนี้เพื่อตัวเราเอง คำถามต่อมาคือ จะตัดมันอย่างไร ในเมื่อมันยังเจ็บอยู่เลย ดังนั้นการอโหสิกรรมจึงไม่ใช่การยอมแพ้ครับ แต่มันคือการปฏิวัติ มันคือการแหกคุก มันคือการตัดโซ่ตรวนที่ล่ามเราไว้กับเขา อโหสิกรรมไม่ได้แปลว่าปล่อยเขาไป แต่แปลว่าปล่อยเราไป ปล่อยเราให้เป็นอิสระจากเขา เมื่อเราอโหสิ เรากำลังไล่เขาออกไปจากหัวของเราครับ เรากำลังทวง พื้นที่ในหัวใจของเรากลับคืนมา เรากำลังบอกว่า เธอไม่มีสิทธิ์มาอยู่ในชีวิตของฉันอีกต่อไป แม้แต่ในความคิด แล้วเขาล่ะ เขาจะได้รับกรรมไหม นั่นไม่ใช่หน้าที่ของเราครับ กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ หน้าที่พิพากษาเป็นของกรรม หน้าที่ของเราคือการปลดปล่อยตัวเองให้พ้นจากความทุกข์นี้ เมื่อเราเข้าใจตรงกันแล้วว่า เราต้องตัดโซ่เส้นนี้เพื่อตัวเราเอง คำถามต่อมาคือ จะตัดมันอย่างไร ในเมื่อมันยังเจ็บอยู่เลย ในตอนต่อไป จักรวาลธรรมะจะนำเสนอ สามขั้นตอนปลดโซ่ ฉบับคนจริง เราจะเริ่มกันที่ขั้นที่หนึ่ง ซึ่งเป็นขั้นที่คนส่วนใหญ่มองข้ามครับ นั่นคือการยอมรับ ไม่ใช่การยอมแพ้ครับ จากสองตอนที่ผ่านมา เราได้เปลี่ยนมุมมองกันอย่างสิ้นเชิงแล้วว่า การอโหสิกรรม คือการหยุดดื่มยาพิษ ในตอนที่หนึ่ง และคือการตัดโซ่ตรวน เพื่อปลดปล่อยตัวเราเอง ออกจากคุกในความคิด ในตอนที่สอง เรารู้แล้วว่าเราต้องทำเพื่อตัวเราเอง แต่วิธีทำล่ะ จะทำอย่างไร นี่คือสามขั้นตอนปลดโซ่ ฉบับคนจริง ที่จักรวาลธรรมะจะนำเสนอครับ คนส่วนใหญ่เมื่อคิดจะให้อภัย พวกเขามักจะกระโดดไปขั้นที่สามเลยครับ นั่นคือการพยายามลืม การพยายามบอกว่าไม่เป็นไร การบังคับใจตัวเองว่าฉันให้อภัย มันเหมือนเรามีบาดแผลที่เน่าอยู่ข้างใน มีหนอง มีเศษดิน แต่เรากลับพยายามปิดพลาสเตอร์ทับมัน แล้วก็หลอกตัวเองว่ามันหายแล้ว ผลลัพธ์คืออะไรครับ แผลนั้นมันก็ยิ่งอักเสบยิ่งเน่าอยู่ข้างใน รอวันปะทุที่รุนแรงกว่าเดิม ดังนั้นขั้นที่หนึ่งจึงเป็นขั้นที่สำคัญที่สุดและเจ็บปวดที่สุด แต่มันคือการล้างแผลครับ ขั้นที่หนึ่งคือการยอมรับความจริง ไม่ใช่การยอมแพ้นะครับ ยอมรับอะไร หนึ่ง ยอมรับว่าเราเจ็บ หยุดโกหกตัวเองว่าไม่เป็นไร หยุดทำเป็นเข้มแข็ง กล้าหาญที่จะนั่งลง แล้วมองความเจ็บปวดของตัวเอง ยอมรับกับตัวเองตรงๆว่า ใช่ ฉันกำลังเจ็บ ใช่ ฉันกำลังโกรธ ใช่ ฉันเสียใจ การยอมรับคือการเปิดไฟให้เราเห็นแผล สอง ยอมรับว่ามันเกิดขึ้นแล้ว ยอมรับว่าอดีตมันแก้ไขไม่ได้ สิ่งที่เขาทำมันเกิดขึ้นไปแล้ว การย้ำคิดว่ารู้อย่างนี้ ถ้าวันนั้นมันไม่เปลี่ยนแปลงอะไร มันมีแต่เผาปัจจุบันของเรา ยอมรับว่านี่คือความจริงที่เราต้องอยู่กับมัน สาม ยอมรับว่าสิ่งที่เขาทำมันผิดจริงๆ นี่คือหัวใจของฉบับคนจริงครับ การอโหสิกรรมไม่ใช่การแก้ตัวให้คนอื่น เราไม่จำเป็นต้องบอกว่า อ๋อ เขาคงมีเหตุผลของเขา ถ้าเรายังไม่พร้อมจะเข้าใจ เรายอมรับได้เลยว่า ใช่ สิ่งที่เขาทำมันไม่ยุติธรรม มันเลวร้าย มันไม่สมควรเกิดขึ้นกับเรา การยืนยันความเจ็บปวดของตัวเอง คือการให้ความยุติธรรมกับตัวเองเป็นคนแรกครับ เมื่อเรากล้าที่จะล้างแผล กล้าที่จะยอมรับความจริงทั้งสามข้อนี้ แผลของเรามันจะสะอาดครับ มันพร้อมแล้วที่จะใส่ยา ในขั้นตอนนี้เราได้แยกออกจากกันแล้ว ระหว่างเหตุการณ์ที่มันจบไปแล้ว กับความทุกข์ที่เรายังแบกอยู่ในปัจจุบัน เมื่อแผลสะอาด ในตอนต่อไปเราจะมาใส่ยากันครับ นั่นคือขั้นที่สอง การทำความเข้าใจ นี่ไม่ใช่การเข้าใจเขานะครับ แต่คือการเข้าใจธรรมะ เราจะมาดูกันว่ากิเลสและอวิชชา มันทำงานอย่างไร เพื่อลดทอนอำนาจของเขาที่มีต่อใจของเราครับ เรากำลังอยู่ในกระบวนการปลดโซ่นะครับ จากตอนที่แล้วเราได้ผ่านขั้นที่หนึ่ง ซึ่งเป็นขั้นที่สำคัญที่สุด นั่นคือการยอมรับความจริง หรือการล้างแผล เรายอมรับแล้วว่าเราเจ็บ เรายอมรับแล้วว่าอดีตแก้ไขไม่ได้ และเรายอมรับแล้วว่าสิ่งที่เขาทำมันผิดจริงๆ
ตอนนี้แผลของเราสะอาดแล้วครับ มันพร้อมสำหรับการรักษา วันนี้เราจะมาต่อกันที่ขั้นที่สองและขั้นที่สาม ซึ่งเป็นการใส่ยาและการปิดแผลครับ ขั้นที่สอง การทำความเข้าใจ เพื่อลดอำนาจเขา ขั้นตอนนี้ละเอียดอ่อนมากครับ ผมขอย้ำ การทำความเข้าใจไม่ใช่การแก้ตัวให้เขา และไม่ได้แปลว่าสิ่งที่เขาทำมันถูกต้อง แต่การทำความเข้าใจในที่นี้คือการเข้าใจธรรมะ คือการมองให้ทะลุตัวบุคคล ไปเห็นเหตุปัจจัยที่ขับเคลื่อนเขาอยู่ คนเราทำไมถึงทำเลวต่อกันครับ เพราะเขามีความสุขมากเหลือเกินนะครับ ไม่ใช่ แต่เพราะเขาก็กำลังทุกข์ครับ ในจักรวาลแห่งธรรมะ มนุษย์ถูกขับเคลื่อนด้วยกิเลส ถูกอวิชชาหรือความไม่รู้ครอบงำ เขาโกงเราเพราะความโลภ เขาด่าเราเพราะความโกรธโทสะ เขาทำร้ายเราเพราะความหลงโมหะ เขาก็เป็นทาส เป็นทาสของกิเลสในใจเขาเอง เขาก็น่าสงสาร เขาตาบอด เขากำลังสร้างกรรมที่เลวร้ายให้กับตัวเขาเอง
เมื่อเรามองแบบนี้ อำนาจที่เขามีเหนือใจเรา มันจะลดลงทันทีครับ เราจะเปลี่ยนจากความแค้นที่มีต่อบุคคล กลายเป็นความเข้าใจในสัจธรรมว่า อ๋อ นี่คือพิษของกิเลส มันทำงานแบบนี้นี่เอง เราเปลี่ยนจากการตกเป็นเหยื่อที่ถูกกระทำ กลายเป็นผู้สังเกตการณ์ที่เห็นตามจริง เมื่อเราเข้าใจว่า เขาก็เป็นแค่มนุษย์ที่ตาบอด ที่กำลังสร้างกรรมให้ตัวเอง ความโกรธมันจะค่อยๆเบาบางลง มันจะกลายเป็นความสมเพชหรือความเมตตา ซึ่งอาจจะยังไม่ต้องถึงขั้นนั้นก็ได้ครับ แค่เข้าใจก็พอแล้ว เมื่อแผลสะอาดขั้นหนึ่ง และยาคือความเข้าใจได้ซึมเข้าไปแล้ว ขั้นสอง ก็ถึงเวลาตัดโซ่ครับ ขั้นที่สาม การประกาศอโหสิกรรม การตัดโซ่จริง นี่คือการกระทำครับ ไม่ใช่แค่ความคิด นี่คือพิธีกรรมที่เราทำเพื่อปลดปล่อยตัวเราเอง เราไม่จำเป็นต้องไปพูดต่อหน้าเขานะครับ โดยเฉพาะถ้ามันอันตราย แต่เราทำในใจของเรา วิธีทำฉบับจับต้องได้ หาที่สงบสงบอยู่กับตัวเอง นึกถึงเหตุการณ์นั้นที่เรายอมรับแล้วในขั้นที่หนึ่ง นึกถึงตัวเขาที่เราเข้าใจแล้วในขั้นที่สอง แล้วพูดออกมาเบาๆ หรือพูดในใจ พูดกับจักรวาล พูดกับตัวเอง ข้าพเจ้า ชื่อเรา ขอยอมรับถึงความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นจากชื่อเขาหรือเหตุการณ์นั้น ข้าพเจ้าเข้าใจแล้วว่าการกระทำของเขาเกิดจากความไม่รู้ เกิดจากกิเลส ซึ่งนั่นคือกรรมของเขา แต่การแบกความทุกข์นี้ไว้ มันคือกรรมของเรา บัดนี้เพื่อปลดปล่อยตัวข้าพเจ้าเอง เพื่อหยุดการดื่มยาพิษ เพื่อยุติการทำร้ายตัวเอง ข้าพเจ้าขออโหสิกรรม ขอตัดโซ่ตรวนนี้ ขอคืนความโกรธนี้ไปกับอดีต ขอทวง ความสุขและความสงบ กลับคืนมาเป็นของข้าพเจ้า ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าเป็นอิสระ วินาทีที่คุณประกาศจบ โซ่มันขาดแล้วครับ คุกมันเปิดแล้ว ในตอนหน้าตอนสุดท้าย เมื่อโซ่ขาดแล้ว ชีวิตใหม่ที่ปราศจากเขา ชีวิตที่เป็นอิสระอย่างแท้จริง หน้าตามันจะเป็นอย่างไร เราจะมาสรุปการเดินทางนี้กันครับ เราได้เดินทางมาถึงตอนสุดท้ายของการปลดโซ่ตรวนนี้แล้วนะครับ ตลอดสี่ตอนที่ผ่านมา เราได้นิยามใหม่ว่าอโหสิกรรม คือการหยุดดื่มยาพิษเพื่อตัวเราเอง ตอนที่หนึ่ง เราได้เห็นว่าการไม่ให้อภัยคือคุกที่ขังเราไว้กับเขา ตอนที่สอง เราได้ล้างแผลด้วยการยอมรับความจริงขั้นที่หนึ่ง และเราได้ใส่ยา ขั้นที่สองคือความเข้าใจ และตัดโซ่ด้วยการประกาศอโหสิกรรม ขั้นที่สามไปแล้วตอนที่สี่ มาถึงตอนนี้ โซ่มันขาดแล้ว ประตูคุกมันเปิดแล้ว คำถามสุดท้ายคือ ชีวิตใหม่ที่เป็นอิสระ หน้าตามันเป็นอย่างไรครับ หนึ่ง อิสรภาพไม่ได้แปลว่าการลืม นี่คือความจริงที่จักรวาลธรรมะต้องย้ำครับ เราไม่ได้ลบความทรงจำ แผลเป็นมันยังอยู่ครับ เหตุการณ์นั้นมันยังคงเป็นข้อเท็จจริง แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคืออารมณ์ที่เกาะอยู่กับมัน เมื่อก่อนแค่นึกถึงเราก็เจ็บ เราก็โกรธ เหมือนถ่านไฟที่ยังร้อน แต่ชีวิตใหม่เมื่อเรานึกถึง เราเห็นมัน แต่เราไม่รู้สึก หรือรู้สึกก็แค่เฉยๆ เหมือนเถ้าถ่านที่เย็นสนิทแล้ว เราจำได้ แต่เราไม่เจ็บอีกต่อไป นี่คืออิสรภาพที่แท้จริงครับ อดีตมันครอบงำเราไม่ได้อีกแล้ว สอง อโหสิกรรมภายในไม่ได้แปลว่าต้องกลับไปคบภายนอก นี่คือฉบับคนจริงที่ชัดเจนที่สุด การให้อภัยคือกระบวนการภายใน เราตัดโซ่ในใจเรา แต่การกระทำภายนอกเราต้องใช้ปัญญาครับ ถ้าเขายังเป็นยาพิษ ถ้าเขายังเป็นอันตราย เราอโหสิให้เขาได้ แต่เราไม่จำเป็นต้องกลับไปให้เขาทำร้ายเราซ้ำสอง เราให้อภัยเขาได้ แต่เราเลือกที่จะเดินออกมา เรารักตัวเองมากพอที่จะปกป้องตัวเอง การอโหสิคือความเมตตา การไม่กลับไปยุ่งคือปัญญา เราต้องมีทั้งสองอย่างครับ
สาม พลังชีวิตที่ได้กลับคืนมา นี่คือรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครับ ลองคิดดูสิครับ ตลอดหลายปีที่ผ่านมา เราใช้พลังงานชีวิตไปกับการโกรธ การแค้น การย้ำคิดมากขนาดไหน พลังงานเหล่านั้นมันมหาศาลนะครับ วันที่เราตัดโซ่ พลังงานทั้งหมดนั้นมันไหลกลับมาหาเราครับ จากพลังงานลบ มันเปลี่ยนเป็นพลังงานบวก เรานอนหลับลึกขึ้น เรากินข้าวอร่อยขึ้น เรามีสมองไปคิดเรื่องอนาคต เรามีหัวใจไปรักคนที่ควรค่าแก่ความรัก เราเปลี่ยนจากเหยื่อ ผู้ถูกกระทำกลายเป็นผู้รอดที่แข็งแกร่ง และกลายเป็นผู้สร้างชีวิตใหม่